จิตใจของเราเนี่ยไม่เที่ยงจิตใจของเราเป็นของบังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวใช่ตนของเรานะทำงานได้เอง โกรธก็โกรธเองโลภก็โลภได้เอง หลงก็หลงได้เองนะสุขก็สุขเองทุกข์ก็ทุกข์ได้เอง จะสั่งให้สุขก็ไม่เชื่อนะสั่งไม่ได้ความสุขเกิดแล้วรักษาไว้ก็ไม่ได้ ห้ามทุกข์มันก็จะทุกข์นะทุกข์แล้วไล่มันให้หายเร็วๆมันก็ไม่หาย ว่าตั้งใจจะไม่โกรธแต่เดี๋ยวเดียวก็โกรธแล้วตั้งใจว่าอย่าไปคิดถึงคนคนนี้เลยคิดแล้วเศร้าใจมันก็จะคิดอันไหนยิ่งห้ามยิ่งชอบเลยนะจิตเนี่ยบังคับมันไม่ได้จริงหรอก เนี่ยเรามาเรียนรู้นะเรามาดูของจริงเราจะเห็นว่าจิตเป็นของที่บังคับมันไม่ได้จริงหรอกสั่งให้สุขมันก็ไม่เชื่อสั่งให้สงบมันก็ไม่ฟังนะสั่งให้ดีมันก็ชอบชั่วนะหมุนไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ว่ามันจะสุขหรือจะสงบหรือจะดีหรือจะชั่ว มันก็ไม่เที่ยงมันก็บังคับไม่ได้เหมือนเหมือนกันนะ เราภาวนาเนี่ยเราไม่ได้ภาวนาเอาความสุขเราไม่ได้ภาวนาเอาความสงบเราไม่ได้ภาวนาเอาความดี เพราะความสุขก็ไม่เที่ยงความสงบก็ไม่เที่ยงความดีก็ไม่เที่ยง เราภาวนาให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายมันบังคับไม่ได้เราต้องการให้มีปัญญาเห็นความจริงตรงนี้ ถ้าใจของเรามีปัญญาเห็นความจริงตรงนี้นะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราเนี่ยมีแต่ของไม่เที่ยงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจิตในใจเรามีแต่ของบังคับไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันก็ไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่จิตใจไปรู้ไปเห็นเข้าก็พลอยบังคับไม่ได้นะเหมือนเหมือนกันหมดเลย ถ้าใจรู้ความจริงตรงนี้นะใจยอมรับความจริงได้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยเราจะไม่ทุกข์หรอกนะความทุกข์จะเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราไม่ได้ ความทุกข์มันมาสู่ใจเราเนี่ยเพราะว่าเรายอมรับปรากฏการณ์ที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยไม่ได้